กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่ไปถ่ายคลิปมาเบิดมื้อเนาะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงได้คิดพ้อ ตอนมื้อเช้านี่ครับผมเป็นมื้อเช้านี่ที่คุณแม่ FC อยู่ทางสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินเนาะจังหวัดสกลนคร เพิ่นโทรมาเว้าสู่พอเที่ยงฟังครับผมมื้อเช้านี้ พอเที่ยงก็เลยอยากเฮ็ดคลิปเพื่อเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง เพราะว่าคุณแม่ว่าคุณแม่ไปเห็นในช่อง YouTube นี่แหละครับว่าเพิ่น เห็นมีคนคนหนึ่ง ซึ่งเพิ่นไปขอโชคขอลาภกับวิญญาณพ่อเพิ่นหรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณพ่อเพิ่นเขามาบอกโชคบอกลาภเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลที่ 1แล้วก็ถูกเลขท้าย3ตัวนำครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปขออีกให้พี่ให้น้องให้ FC หลายๆท่านอีกเพิ่นว่า ในคลิปนั้นไปขอนำวิญญาณพ่ออีกแต่ว่าก็ขอยากครับขอยากอยู่ แต่ว่าถึงว่าจะขอยากปานใดเพิ่นก็ให้คือเก่า วิญญาณพ่อก็ให้คือเก่าแต่ว่าให้มา6ตัวเลยครับท่านผู้ชมเป็นรางวัลที่ 1อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าหนึ่งในหันครับผม3ตัวท้ายของรางวัลที่ 1นี่เป็นไฮไลท์ครับผมเนาะเพราะว่ามันมาตรงกับเลขดังๆหลายสำนักครับผม ตรงกับเลขดังหลายสำนักคุณแม่เพิ่นก็เลยโทรมาเว้าสู่พระเจ้าฟังมื้อเช้านี้ พระเจ้าเห็นว่ามันน่าสนใจเนาะ ตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวใด เลขรางวัลที่ 1จะเป็นตัวใด คุณแม่ได้ยินมาจากช่อง YouTube ช่องใดกะ เดี๋ยวพระเทืองจะ เฮ็ดเป็นคลิป ในการพระเทืองสนทนากับคุณแม่เพิ่นเพื่อว่าเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง ท่านใดที่อยากได้รางวัลที่ 1กับผู้ดวงเฮงดวงดีงวดที่ผ่านมาที่คุณแม่เพิ่นโทรมาบอกพระเทือง กะถาเบิ่งครับแต่ว่า ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ดา channel นี้ด้วยครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเนาะครับเนาะไปครับบ่หลายอย่าห่าง ไปฟังการสนทนาระหว่างพ่อเทืองกับคุณแม่ที่อยู่สว่างแดนดิน คุยกันมื้อเช้านี้ว่าคุยกันจังใดเลขรางวัลที่ 1เป็นตัวใด และให้ไล่3ตัวท้ายเป็นตัวใดที่คุณแม่ชื่นชอบมากๆไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
พอเที่ยงไปหาเลขเลยนี่ อันยายเฒ่าแล้วยายมันไปทางในอันเมืองบ่ได้ยายมันออกมาทางไปคำชะโนดนี่นะ
ครับ
ยายมาอยู่กับลูก แล้วที่นี่มันไปตรงกับของอันยาย270นะพอเที่ยง
ตัวใด
ยายเบิ่งจิตพอเที่ยงแล้วยายพอใจเลยยายติดตามตลอดมันมา
ขอบคุณหลายๆครับ
ศูนย์ป้า จ้าพอเที่ยง โอ้ยออกคักๆพอเที่ยงออกคักๆเลขตัวนี้บุญน่ะขนลุกยาม
091บ่ครับ
อันบ่มันเพิ่นให้มาหกโตเลยพ่อเพิ่นนั่นพ่อเพิ่นสิขอได้นี่บอกว่าซั่นพ่อขอซั่นคือจังมีร่างคือจังร่างทรงพ่อเพิ่นบ่ให้ติแล ผู้นั้นก็ขอผู้นี้ขอหนึ่งเอาผู้เทียบจดไปเลยไปซื้อลอตเตอรี่เลยนี่123
ครับ 123
091นี่พ่อเที่ยงหาให้ได้เลย
091
นี่ ยายขึ้นมาอยากไปหาแต่ยายยังเฒ่าแล้ว แต่บ้านจะวางเลยแวะมาหาเนี่ยอยากคุยอยากเห็นกับอันกับแม่บัวบอกเรื่องจังใดนั่นล่ะ
ครับสว่างวีระวงศ์เฮานี่บ่ครับจะสว่างโพสสว่างแดนดิน
ออกคลิปเป็นได้ นะ เออ
โอ
สว่างแดนดิ้น ที่อยู่หมู่บ้านอยู่เจริญ
มันบ่ค่อยได้เดินทางไปพุ่นครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าโรคภัยหลายก็เลยบ่ทันได้กล้าเดินทางไปครับ
นี่ล่ะ เออบ่เป็นหยัง
ถ้ามีโอกาสไปเดี๋ยวสิแวะไปหาเด้อครับ
นี่ ค่ะมันมาตรงในจังใดนี่อัน091นี่ตรงๆเลยมันที่ตรงกับคนอื่นไผก็บ่ฮู้ค่ะแต่ว่าเลขนี่ล่ะพ่อมาบอกหกโตเลยค่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ ครับอ๋อ
เดี๋ยวนี้ พ่อบอกแล้วเพิ่นก็ล้มมา <laughs> จะลุกขึ้นมาใหม่
อ๋อ ครับผม
แต่แม่นี่เป็นคนที่ว่าแม่ก็ถือศีลแม่ก็มีร่างพ่อแก่แล้วก็ปู่ฤาษีแล้วก็ กุมารน้อยแม่นี่แล้วก็ดูดวง
อืม
คนก็มาหลายอยู่แล้วก็ลูกแต่ก่อนนี่แม่ทุกข์ แม่ก็ไปรับขันมาจากคุณรับอยุธยาแล้วก็มาปฏิบัติอยู่ 30-40 ปีเพิ่นจังล่วงลงมาให้แม่ซอยเหลือคนป่วยคนสิมาเบิ่งดวงสิ ก็มีแก่ไปปลดจากโรงจากที่อยู่โคม่าที่ว่าให้มาตายอยู่บ้านเจ้าก็บ่อึดบ่อยากคนก็เลยแห่แหนมาหาแม่อยู่เออ
ครับผม
จากนั้นมาแม่ก็ได้มีอยากมีกินมีบ้านมีซองลูกเต้าก็ได้เป็นข้าราชการเบิดลูกหลานเต้า
ครับโอ้ยดีใจนำเนาะแม่เนาะ
แต่ที่นี่ผัวตายตั้งแต่ลูกได้2-3 ปีแม่ก็เลี้ยงผู้เดียวมาสามคน ลูกผู้ใหญ่ก็ได้ข้าราชการสองคนแล้วก็หลานสาวก็บรรจุวังหันอีกผู้หนึงได้ปีหนึงแล้วล่ะหลานสาว แล้วก็ไม่ได้เลยเป็นครูที่นี่ก็แม่ก็ได้ดีขึ้นชีวิตแม่ก็เลยรับถือศีลห้าอยู่ในใจตลอดแล้วก็แม่เบิ่งคลิปงวดว่าหันแม่ก็ได้ย่ำอยู่
ครับ
83นั่นแม่ สิเขียนไว้ที่นี่ล่ะแม่ก็สิมานั่งเบิ่งว่ามันสิตัวใด เอองวดนี้แม่มั่นใจเลย
ครับ
อันว่า0กับ1นี่ล่ะ นี่ล่ะ091 มา
ครับผม
ไงล่ะถ้าไม่ได้เลยอย่าบอกได้ว่าเขาเจ้าถือรางวัลที่ 1นี่หกโตเลย123 091 ตรงก็มาตกตรงเหลือ
เพิ่น <clears throat> เพิ่นอยู่บ้านใดก็ครับ
ไหน
ผู้เพิ่นบอกนั่นครับ
ผู้เพิ่นบอกนั่นเป็นถามบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าเป็นคนลง
โอ้คลิปบ่าวเฒ่าเนาะ
เออคลิปบ่าวเฒ่าแม่ต้องติดตามคลิปบ่าวเฒ่ากับคลิปพ่อเทืองเนี่ยล่ะค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าวัดที่เพิ่นให้ว่างั้น659แล้วก็ข้างล่าง39นี่เพิ่นว่าอันวัดเขมรนี่เพิ่นว่าได้มาสี่งวดนี่งวดที่ห้างวดก่อนก็ได้235ตรงๆเลยว่าซั่นก็ลอยขึ้นมาจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
เออ ให้เป็นคลิปเบิ่ง <laughs> แม่ก็สิเอาไปนั่งเบิ่งซะก่อน2-3มื้อแม่จังสิไปซื้อ
ครับผม
เออ
ระวังลอตเตอรี่เบิดก่อนเด้อ
งานจับ แม่บ่ค่อยเล่นดอกแม่ก็เล่นนิดๆน้อยๆ
ครับผม
แต่ ถ้าแม่มานั่งเบิ่งแล้วก็แม่ฝันเกี่ยวกันน่ะมันสิเข้า
ครับ
นี่แต่ว่าอันที่นี่ แม่เบิ่งอีกคลิปหนึงจ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะอีกคลิปหนึงแม่เบิ่งน่ะอันนี่อีกคนหนึงเขาถือ114 ล้านพุ่น เป็นตำรวจว่าซั่นเฮียตีหรือยังนี่
อ๋อ จาตี
เออ
โย
เออเพิ่นมาเอาเลข
อยู่ตั้งแถวบ้านผมนี่แหละครับอยู่กันทรลักษ์
นั่งเพิ่นมาเอาเลขเมื่อคืนนี่ล่ะแต่มีคนไปขอนะเพิ่นอยู่น่ะเพิ่นสิบ่รู้เฮียตีนี่เพิ่นได้114 ล้านแล้วแล้วที่นี่เพิ่นมาขออีกว่าซั่นเพิ่นว่าโผดภายคนอีกว่าซั่นล่ะแล้วที่นี่เพิ่นฉีดแป้งลงสินะ
ครับ
มันเป็นแม่ตะเคียนแล้วก็มันเป็นอยู่หกหกแต่ที่นี่เขาเจ้าก็ถ่ายคลิปออกมาซั่นน่ะ แม่เกิดมาแม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยด้วยบุญญาธิการว่าซั่นแม่ตะเคียนให้ยายเห็นแหน่ให้ยายได้นำแหน่ว่าซั่นแต่เรา
ครับ
เห็นเป็น7 7เขียนไว้เด้อค่ะ749แต่ได้เห็นเป็น975เมื่อเกินเลย
749 975
เออของเฮียตีนี่ล่ะเพิ่นออกคลิปเมื่อคืนนี่ล่ะที่นี่พ่อใกล้สิเบิดอะโทรศัพท์มันโลนลงหมดคลิปเพิ่นเสียหั่นที่นี่
ครับ
แต่ว่าภาพเนี่ยติดตามแม่ตลอดเลยแม่ตะเคียนเลย975เพิ่นได้ว่าของเพิ่นเบิ่งเพิ่นจะมาบอกเลยเพิ่นย่างไปเพิ่นไปเขียนคน แบบว่าที่ไปเบิ่งบุญพาหลอกพารวยเพิ่นก็บอกว่าตัวอื่นพุ่นแต่เฮียตีเขียนนี่74แต่749มันก็จำได้เห็นนี่975มันก็บ่เกินกันปานใดมันก็จำเลขตัวเดียว
ครับ ครับ
เออยายเบิ่งอยู่พี่เลย แล้วก็อันยายก็เพ่งเอาที่นี่ แต่เน้นๆเนี่ย091เนี่ยชัวร์ยาย70เนี่ย
<laughs>
โอ้ย ข่อยอยากเห็น ข่อยอยากคุยกับพวกเจ้า เอ้ย เอ้ย เอ้ย
คันผ่านไปทางไหนเดี๋ยวผมสิแวะไปหาอยู่ดอกแม่
เฮ้
คันไปผ่านไปทางไหนเดี๋ยวผมสิแวะไปหาอยู่ดอก คันได้ผ่านไป
จ้า จะบอกแม่บัวเนี่ย ทุ่มรถแม่บัว
ครับ
รวย รวย
ครับผม
ไปหาให้มันได้เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ แค่นี้เนาะค่ะ บ่รบกวนดอกค่ะ
ครับ ขอบคุณหลายๆ แม่ สวัสดีครับ เป็นจังไดครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณยายบอกว่า พ่อของคนดวงดีที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้รางวัลที่ 1 เพิ่นมาบอกรางวัลที่ 1 อีกครั้งหนึ่ง ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ และสามตัวหลังที่คุณยายว่าเป็นไฮไลท์ คุณยายว่ามักหลาย ก็แปลมาตรงกันกับเลขของคุณยาย 270 พ่อเทืองหวังว่าท่านผู้ชมหลายๆ ท่านคงจะถูกอกถูกใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คล้ายๆ ว่าคุณยายมาย้ำ คุณแม่อยู่สว่างแดนดินมาย้ำว่า เลขคุณยาย 270 นี่เข้าแน่นอน เข้าคัก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ ให้เบิ่งอย่างมีสติครับผม เบิ่งอย่างมีสติ เพราะว่าก็เป็นแค่คำบอกเล่า เป็นแค่ความฝัน แต่ว่าความฝันของยาย 270 หรือว่าความฝันของคนดวงเฮงที่เพิ่นถูกรางวัลที่ 1 เพิ่นก็เคยได้ เคยถูกมาแล้ว เพิ่นถึงมาบอกสู่ฟังเนาะ ครับผม สุดท้ายนี้พ่อเทืองก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ มีเงินมีทอง ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสู่ผู้สู่คน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า มันหมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ